วิธีการกรอกแบบฟอร์ม ตแปด หรือ T แปด และ Declaration form ก่อนขึ้นเครื่องบินกลับไทย แบบฟอร์มต่างๆ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้จากลิงก์นี้นะครับ gonoguide dot com slash ticket หัวข้อเอกสารใช้ขึ้นเครื่องช่วงโควิด ก็จะมีแบบฟอร์ม ตแปด หรือภาษาอังกฤษคือ T แปด สำหรับคนไทยและต่างชาติ ก็ทั้งคู่ต้องกรอก ส่วน Declaration form สำหรับชาวต่างชาติเท่านั้น แล้วก็ขอทวนให้นิดนึงว่าไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเครื่องออกนะครับ ก่อนเครื่องบินออกจากประเทศต้นทางเนี่ย สิ่งที่ต้องมีนอกจากฟอร์มที่บอกเมื่อกี้แล้วก็คือ Fit to Fly นะ ซึ่งตรงนี้เราก็มีลิงก์เป็นตัวอย่างนะ แล้วแต่คลินิก แต่ว่าเอาอันนี้เป็นตัวอย่างให้เขาดู ก็คือจะต้องมีระบุคำว่า Fit to Fly อยู่ในบนใบด้วยนะครับ แล้วก็คือเรื่องของการตรวจโควิดเนี่ย อันนี้ต้องสอบถามสายการบิน ถ้าเป็นคนไทยส่วนใหญ่ไม่ไม่ต้องตรวจ จะมีบางสายการบินเท่านั้น ซึ่งเป็นส่วนน้อยละที่ยังให้คนไทยต้องตรวจโควิดไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่องอยู่ ส่วนคนต่างชาติต้องตรวจโควิดทุกกรณี จะเป็นครอบครัวหรือจะเป็นใครก็ตามก็จะต้องตรวจโควิดทุกคน ถ้าเป็นคนต่างชาติคือจะแยกว่าเป็นไทยหรือต่างชาติคือดูที่พาสปอร์ต ถ้าเป็นพาสปอร์ตไทยก็คืออย่างที่บอกคือแล้วแต่สายการบิน แต่เป็นพาสปอร์ตต่างชาติก็ตรวจทุกคนแน่นอน แล้วก็สุดท้ายนะครับ ณ วันที่พูดก็คือเขาให้โหลดเพิ่มเป็นแอปพลิเคชันของมือถือนะครับ Thailand Plus นะครับ ก็มีรายละเอียดอยู่ตามลิงก์นี้ภาษาไทยภาษาอังกฤษ แล้วก็ต้องใช้ก็คือ reference ไอ ดี รหัส หก หลักที่เราได้ตอนขอ ซี โอ อี แล้วก็ ซี โอ อี code รหัสมุมซ้ายบนของใบ ซี โอ อี ในการสมัครแอปนี้ ก็ทั้งหมดนี้ดูได้จาก gonoguide dot com slash ticket แล้วก็ทีนี้เริ่มจากแบบฟอร์ม ตแปด หรือ T แปด ก่อนนะครับ อันนี้คือที่ให้ต้องกรอกทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติ เริ่มต้นมาก็คือประเภทของพาหนะแน่นอนเครื่องบินอยู่แล้ว เราก็ติ๊กไป คือจริงๆ ตรงนี้สามารถกรอกในคอมได้นะ แต่แล้วก็ปริ้นออกมาเซ็นชื่อ คือเขาบังคับให้เราปริ้นต้องปริ้นเป็นกระดาษ แต่ว่ากรอกในคอมก่อนแล้วค่อยปริ้นออกมาเซ็นชื่อก็ได้ แล้วก็จากประเทศอะไรต้นทางถึง ก็คือแน่นอนต้องเป็นไทยแลนด์อยู่แล้ว ออฟคิดว่าถ้าเป็นคนไทยก็กรอกภาษาไทยไปก็ได้ ยกเว้นพวกชื่อนามสกุลอาจจะมีกรอกตามพาสปอร์ตบ้าง หมายเลขที่นั่งด้วยอ่าตอนมาถึงวันนี้เราคงมีตั๋วเครื่องบินอยู่แล้ว หมายเลขที่นั่งอะไร แล้วก็วันที่น่าจะเป็นวันที่เดินทางออกจากประเทศต้นทางนะ คืออันนี้นะครับมันจะเป็นแบบฟอร์มของสนามบิน นะถ้าเราไม่ชัวร์ก็อ่ะวันที่อ่ะเครื่องออกวันที่เท่าไหร่แล้วก็ถึงไทยวันที่เท่าไหร่ก็เขียนไปก็ได้ แล้วก็ชื่อนามสกุล อันนี้ก็ถ้าคนไทยก็เขียนภาษาไทยก็ได้แต่ว่าอาจจะเขียนภาษาอังกฤษกำกับแล้วก็สัญชาติอ่ะไทยอยู่แล้ว อายุเท่าไหร่แล้วก็เพศแล้วก็ให้กรอกอาชีพทำไม มีอยู่แค่สามอ๋อสี่อย่างมีข้าราชการนักธุรกิจลูกจ้างแม่บ้าน อื่นๆโปรดระบุ แล้วก็หมายเลขพาสปอร์ตแล้วก็ที่พักก็คือที่อยู่ที่บ้านเราในประเทศไทย หรือถ้าเป็นชาวต่างชาติก็อ่าถ้ามาอยู่กับเราก็ที่อยู่เรา แต่ถ้าเกิดอยู่โรงแรมก็เป็นที่อยู่โรงแรมหรืออยู่คอนโดก็เป็นที่อยู่คอนโด จริงๆพวกนี้ว่าไม่ได้ซีเรียสหรอกเขาไม่ได้ตามไปตรวจสอบอะไรหรอก ก็กรุณาบอกชื่อประเทศต่างๆที่ท่านได้อาศัยภายในสองสัปดาห์ก่อนมาถึงไทย ส่วนใหญ่ก็ประเทศต้นทางที่เรามาทั้งนั้นแหละใช่ไหมก็ก็เขียนแค่ชื่อเมืองกับชื่อประเทศไปก็น่าจะได้ คือแบบฟอร์มนี้นะครับ โอเคเขาอาจจะมีการดูก่อนที่จะขึ้นเครื่องแต่คนที่ต้องมีหน้าที่เก็บแบบฟอร์มนี้ไปจริงๆก็คือ ที่สุวรรณภูมิหลังจากที่เราลงเครื่องบินแล้วฉะนั้นก็คือเราส่งอันนี้เขาเก็บไปตอนที่มาถึงไทยแล้วนะอ่าฉะนั้นก็ไม่น่าจะซีเรียสมากนะ แล้วก็ท่านมีอาการเหล่านี้ หรือเคยมีมาก่อนภายในสองสัปดาห์ก่อนมาถึงไทยไหม ก็ติ๊กไปก็มีอะไรอุจจาระร่วงวงเล็บท้องเดินอาเจียนปวดท้องเป็นไข้ เป็นผื่นตามร่างกายปวดศีรษะเจ็บคอ ดีซ่านไอหรือหายใจขัด ต่อมน้ำเหลืองโตไข่ดันบวม ปวดหรืออื่นๆแล้วก็เซ็นชื่อจบแล้ว อันนี้ก็คงต้องติ๊กไปตามความจริงนิดนึง ว่ามีไหม ต่อมาก็คือ Declaration form นี่เฉพาะชาวต่างชาตินะครับซึ่งเขากรอกไอ้ ที แปด หรือต่อแปด ฟอร์มแล้วแล้วก็ยังต้องมากรอกอันนี้ด้วย กรอกซ้ำซ้อนนะครับก็คืออันแรกก็ข้อมูลส่วนตัวก็ตามพาสปอร์ตนะ ก็คำนำหน้าเนี่ย title ก็คือคำนำหน้าอะไร Mister Missus หรือ Miss เฉยๆแล้วก็ชื่อ นามสกุลก็คือเอาตามพาสปอร์ตหมดเลย middle name ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ให้ใส่นะ ก็เอาให้เหมือนพาสปอร์ตแล้วก็วันเกิดอ่ะตามพาสปอร์ตสัญชาติเนี่ย nationality คือสัญชาติแล้วก็พาสปอร์ต number หมายเลขพาสปอร์ตแล้วก็ ข้อสองนี่ก็คือข้อมูลการติดต่อนะครับเริ่มต้นจากอีเมลนะอีเมลของตัว ชาวต่างชาติแล้วก็ที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ย outside Thailand แล้วก็เบอร์โทรติดต่อในต่างประเทศ outside Thailand เหมือนกันแล้วก็มาที่อยู่ในประเทศไทย เนี่ย in Thailand ใช่ไหมแล้วก็เบอร์โทรในประเทศไทย in Thailand เหมือนกันถ้าไม่ได้อยู่กับคนไทยก็เป็นข้อมูลของโรงแรมไป แล้วก็บุคคลติดต่ออ่าถ้าเกิดเขามาคนเดียวก็นั่นแหละก็เป็นตัวคนที่คนไทยที่เชิญมานั่นแหละ แต่ถ้าเกิดมาพร้อมกันบางคนแบบสามีภรรยาหรือว่าอยู่ต่างประเทศแล้วกลับเข้ามาด้วยกันอะไรอย่างนี้ก็ต้องเป็นบุคคลที่สามคือใครก็ได้นะ เนี่ยเนี่ยก็บอกว่าสมาชิกครอบครัว เอ่อญาติเพื่อนสนิทหรือเพื่อนร่วมงานก็คือใครก็ได้นั่นแหละ ก็ถามซะหลายอย่างเลยแต่ไม่ได้ถามความสัมพันธ์ <laughs> ก็เอ่อก็ก็คำนำหน้าอ่ะแล้วก็ชื่อนามสกุลใช่ไหม แล้วก็วันเกิดสัญชาติถามหมายเลขพาสปอร์ตด้วยถ้าไม่มีก็ใส่หมายเลขบัตรประชาชนไปหมายถึงของบุคคลอ้างอิงนะแล้วก็ที่อยู่ด้วยอ่าถามทำไมเบอร์มือถือของบุคคลอ้างอิง แต่อย่างที่บอกไม่ได้ให้ใส่ความสัมพันธ์เลย แล้วก็เบอร์สอง บุคคลอ้างอิงคนที่สอง ส่วนของที่อยู่เนี่ยอันนี้นี่ยังบุคคลอ้างอิงคนที่หนึ่งก่อนนะเออส่วนของที่อยู่นี่เอาว่าก็เอาที่เดียวกับที่อยู่ในประเทศไทยของเขาไปนั่นแหละ แล้วก็บุคคลอ้างอิงคนที่สอง ก็ข้อมูลเดียวกันเลย คือถ้าเกิดไม่มีมันก็ต้องบอกไม่มีนะอย่างนี้สมมุติว่าใครแบบไม่ได้มีคนรู้จักอะไรเงี้ยแล้วก็มาอยู่แค่ที่ที่เดียวอย่างเงี้ยมันจะมีบุคคลอ้างอิงคนที่สองได้ยังไงใช่ไหม ถ้าไม่มีมันก็ต้องบอกไม่มีแหละเว้นว่างไว้ แล้วก็ข้อสามก็คือข้อมูลการเดินทางก่อนเข้าไทยอันแรกก็คือเมืองหรือประเทศ ที่เขาไปในช่วงสิบสี่วันก่อนเดินทางเข้าไทย ก็คือให้ระบุเป็นชื่อเมืองแล้วก็ชื่อประเทศ ส่วนใหญ่ก็สิบสี่วันก่อนเดินทางเนาะโควิดก็คงไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วแหละใช่ไหมก็ต้องเป็นเมืองสุดท้ายที่เขาอยู่ก่อนขึ้นเครื่องก็คงเป็นเมืองเดียวกับที่ขึ้นเครื่องนั่นแหละ หรือเมืองที่เป็นที่บ้านของเขาอะ แต่ถ้าเกิดมีมีการไปต่างประเทศก่อนก็ก่อนที่จะช่วงสิบสี่วันก่อนที่จะขึ้นเครื่องมาไทยก็ระบุไป อย่างตัวอย่างนี้ก็บอกว่ามิลานอิตาลีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเกิดเป็นเยอรมนีก็แฟรงก์เฟิร์ตเยอรมนี ถ้าอเมริกาก็ลอสแองเจลิสหรือซานฟรานซิสโก ยู เอส เอ อะไรอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ ข้อมูลในระหว่างการเดินทางโดยเครื่องบิน ก็อันแรกคือ originating point of departure เมืองที่ขึ้นเครื่องบินออกมา ก็เขียนไปอย่างเช่นขึ้นเครื่องบินที่แฟรงก์เฟิร์ตเยอรมนีก็แฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็เยอรมนี แล้วก็มีไปต่อเครื่องไหม point of transit ก็สมมุติว่าขึ้นเครื่องของกาตาร์ก็เป็นโดฮาแล้วเว้นวรรคกาตาร์อะไรอย่างนี้ แล้วก็วันที่ขึ้นเครื่องบินออกเนี่ย date of departure แล้วก็ทางขวา date of arrival ก็วันที่ถึงประเทศไทย ส่วนใหญ่มันจะคนละวันกันใช่ไหมแล้วก็ข้างล่างคือ time of departure เวลาที่เครื่องบินออก แล้วก็ทางขวาก็ time of arrival เวลาที่เครื่องบินเข้า แล้วก็ flight numbers ก็ระบุทุก flight เลย ถ้าบินตรงก็มีแค่ flight เดียว ก็คือดูบนตั๋วเครื่องบินนะครับ แต่ถ้าเกิดมีการต่อเครื่องก็ต้องมีต่อเครื่องหนึ่งครั้งก็มีสอง flight ถ้าต่อเครื่องสองครั้งก็มีสาม flight อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเนี่ย please specify all flight ก็คือให้ใส่ทุกอันเลย ตามตั๋วเครื่องบินนะ ให้เหมือนบนตั๋วเครื่องบิน แล้วก็อันนี้ข้อมูลด้านสุขภาพ ฉันมีปัญหาสุขภาพอะไรไหม ให้ตอบ yes หรือ no แค่สองอย่างนะ ไม่ได้ให้อธิบายอะไร จริงๆก็น่าจะเป็นแบบติ๊กๆนะเอ่ออันแรกคือฉันมีสุขภาพดี I am in good health ก็ yes หรือ no my body temperature is below อุณหภูมิร่างกายต่ำกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา ถ้าเกินก็แสดงว่าเป็นไข้อยู่ไง แล้วก็ฉันไม่มีอาการเหล่านี้นะ ก็คือไอ คัดจมูก มีเสมหะ หายใจลำบาก มีอาการเหล่านี้ไหม yes หรือ no แล้วในช่วง สิบสี่ วันที่ผ่านมา ฉันได้หลีกเลี่ยงพื้นที่ที่มีความเสี่ยงของโควิด สิบเก้า และก็พื้นที่ที่หนาแน่น แบบหมายถึงว่าไม่เข้าไปที่ที่ฝูงชนหนาแน่น แล้วก็เสี่ยงโควิด สิบเก้า ด้วยในช่วง สิบสี่ วันที่ผ่านมา ใช่หรือไม่ yes หรือ no แล้วก็ฉันยอมรับว่าการเข้าสู่ประเทศไทยในขณะนี้ ก็จะต้องมีใบตรวจแพทย์ fit to fly แล้วก็ต้องมีใบตรวจโควิด สิบเก้า ว่าไม่มีเชื้อโควิด สิบเก้า ก็คือเป็น negative นะครับ มีคำว่า negative อยู่บนใบเลย แล้วก็ออกไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเดินทาง แล้วก็ฉันจะต้องมี คือมันต้องมีอยู่แล้ว ไม่งั้นจะขอ ซี โอ อี ได้ไงใช่ไหม เออ หรือให้ขอ ซี โอ อี เพราะว่าจะได้มีให้มันครบๆ เอ่อ แล้วก็ต้องมีประกันที่ครอบคลุมเรื่องของทั้งโควิด สิบเก้า แล้วก็มีวงเงินไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน ยู เอส ดอลลาร์ แล้วก็พอมาถึงประเทศไทยก็คือจะต้องยินยอมที่จะ เอ่อ ต้องมีใบจองก่อนด้วย แล้วก็ยินยอมที่จะ ที่จะเข้ารับการกักตัว ควอรันทีน สิบสี่ วันต่อเนื่อง จริงๆคือ สิบหก วัน สิบห้า คืนนะครับ บวกหัวบวกท้ายวันมาถึงแล้วก็วันเช็คเอาท์ก็เป็น สิบหก วัน สิบห้า คืน ถ้าคุณยอมรับทั้งหมดนี้ก็คือ yes ในช่องทางขวา ถ้าไม่ยอมรับก็คือ no ไม่ต้องขึ้นเครื่อง <laughs> ที่ทำมาทำทำไมไม่รู้ แล้วก็อันนี้คือข้อห้าคือยอมรับกระบวนการคัดกรองที่สนามบิน ก็คือตอบ yes หรือ no เหมือนกัน ฉันยอมรับในตอนที่ฉันเข้าสู่ประเทศไทยว่า ฉันจะต้องมีผ่านกระบวนการ screening ในเรื่องของโควิด สิบเก้า ว่ามีหรือไม่มี แล้วก็ฉันยินยอมที่จะดาวน์โหลดที่ที่ออฟพูดตอนต้นน่ะแอปพลิเคชันต่างๆ ซึ่งตอนนี้มีแค่อันเดียวที่พูดตอนต้นแต่อนาคตอาจจะมีก็ได้ ดาวน์โหลดพวก tracking system ที่ทางการไทยกำหนด เพราะว่ามันเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า แล้วก็ด้วยค่าใช้จ่ายของฉันเอง คือยินยอมออกค่าใช้จ่ายเองในการกักตัว สิบสี่ วันต่อเนื่อง แล้วก็จะต้องมีการถูกตรวจโควิดแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ test ในระหว่างที่ถูกกักตัว ยอมรับหรือไม่ ถ้ายอมรับก็ yes ทางขวา แล้วก็เอาเอาสรุปเลยแล้วกันอันนี้มันยาว ก็คือยอมรับว่าในขณะอยู่ที่ประเทศไทย ฉันจะปฏิบัติตามกฎทางด้านสาธารณสุขสารพัดอย่างเช่นใส่แมส แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็เว้นระยะห่างกับผู้คนอย่างน้อยหนึ่งเมตร แล้วก็พบเจอกับผู้คนพยายามให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็อื่นๆที่ตามกฎหมายของไทย yes หรือ no แล้วก็ลงชื่อแล้วก็วันที่ ก็ถ้าวันที่ก็วันไหนก็ได้ หรือเป็นวันที่เครื่องบินออกก็แล้วแต่ ครับ อย่าลืมนะครับ เอกสารต่างๆ เหล่านี้โหลดได้ใน gonoguide dot com slash ticket นะครับ อันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังนะครับ